อะ ในเวลาเอาหญ้าขึ้นแล้ว มันลุ้นว่ามันสิจมบ่ ลงให้หน้าเนี่ยเนี่ยน้ำ โอ้ยบ่จมดอก บ่ดอก เอ้ยขาขึ้นทางเอ้ย ฟาดเท่าแก่ไหม พอพอ พอจะหาเรื่องพอแล้ว
กินบ่ได้
ฮะ
ยกนี่บ่ได้จม
ไปอีก พอ มันดังเกียร์บ่หรือดังเบรก
เกียร์มันบ่จาก บูดมันสึกเกียร์มันบ่จาก
โอ้ว่าได้ไปซื้อบ้านน้องแปนบ่
ไปซื้อหยังบ้านน้องแปนเอาบูดเครื่องตัดหญ้านี่ตัดใส่แล้วก็แล้ว
ว่า
ไปหาเสียเหลือมนี่
อันนี้ อยู่ตารางเงี้ยน ตารางเงี้ยนพญสิ้น
บูดแกนหางบูดน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่
ก็ไปนะ
โอ้ย บ่สูบยามีไฟแช็ก
ว่าแต่สูบ ยาใต้ยากันยุง
เอาไว้ตะกี้บ่ โอ้ เอา เอาแซมเปิลเนาะเฮ็ดจังได วิธีเอาหญ้าขึ้นน่ะ
บ่ได้มันเป็นเรื่อง สูงมากบ่ได้หรอก
ทางมาเลยเห็นบ่
สูงมากบ่ได้มัน เป็น เป็นตอมงัวสิบ่กิน
เอากระทูลอยๆตัว เอาแล้วฟ้าเปิดแล้วสิฟ้าเป็นฝนเนียด เดี๋ยวว่าท่านเนี่ยเดี๋ยวว่าท่านเนี่ยเนี่ย
ว่านตัดข้องูตัวนึง
งูหยัง
งูเผา หางมันยังไปอยู่ทั้งรถอยู่ ไล่หัวมันออกจากกวางหญ้าแล้วหางมันอยู่ทั้งรถ
เอาตักหญ้าซอยกันกันครับ